ผมลองนั้นอยู่ประมาณ ไปถึงก็บอกเขาเลยว่ามาแล้วนะครับผมมาแล้วอ่ามาแล้ว แล้วทีนี้ แม่งแม่งยังไงรู้ป่ะไม่อ่านแชทโทรไปก็ไม่รับ แอปส้นตีนเหี้ยนี่เป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ยันแม่โทรเบอร์จริงไม่ได้ห้องตายจะห่วงทำไมเหี้ยจะเอาไปแทงหวยไอ้สัตว์ ยัดแม่เบอร์จริงอ่ะเบอร์จริงของลูกค้ามึงให้กูมาดิไอ้สัตว์ กูทำมาหาแดกยัดแม่ ไอ้สัตว์ถ้าไม่มีพวกกูไอ้เหี้ยบริษัทมึงก็อยู่ไม่ได้ ไอ้เหี้ยมันเกินไปยัดแม่โทรคุยอะไรไม่รับยัดแม่กูไม่รู้หรอกว่ามันมันจะดูโทรศัพท์ไม่ดูโทรศัพท์อ่ะไอ้สัตว์ มึงเข้าใจใช่ไหม ไอ้เหี้ยแล้วไอ้หน้าหีเนี่ยไอ้ลูกค้าคนนี้ยัดแม่ครึ่งชั่วโมงไอ้สัตว์ ห้องตายมึงทำอะไรอยู่บอกผมทำงานอยู่กูต้องรู้ไหม ไอ้เหี้ยมึงสั่งของแดกไอ้เหี้ยมึงต้องมีความรับผิดชอบห้องยัดแม่ ครึ่งชั่วโมงแล้วคอนโดมันเก็บตังค่าจอดรถอีกกูส่งหกสิบบาทเย็ดแม่รอจากร้านนู้นก็ชั่วโมงหนึ่งแล้วไอ้เหี้ยมารอเหี้ยนี่อีกชั่วโมงครึ่ง แล้วเสียแถมเสียตังค่าจอดรถอีกสามสิบบาทห้องตายเย็ดแม่ ค่าย่อค่าค่าเที่ยวมันหกสิบสามบาทไอ้เหี้ยกูได้เท่าไหร่ไอ้เหี้ยเบ็ดเสร็จแล้วค่าน้ำมันกูอีกกูได้ถึงสิบบาทเนี่ยห้องตาย เย็ดแม่กูถามมึงจริงไหมไอ้เหี้ยระบบมึงเป็นควยไอ้เหี้ย ไอสัตว์ที่ของขึ้นนี่ไม่ใช่อะไรกูอ่ะกูตัวกูเองนะไอสัตว์ดีนะกูใจเย็นไอสัตว์ไม่งั้นตบแม่งจริงนะไอสัตว์ ไอเหี้ยจะระงับสัญญาก็ระงับไปไอสัตว์ ห้องตายขนาดนี้ ยังไงโควิดสิบเก้าพวกมึงก็งานน้อยกันอยู่แล้วกูสายวินไอสัตว์ เย็ดแม่สายฟูยังเหี้ยเลย ไอเหี้ยบริษัทไม่เห็นช่วยส้นตีนเหี้ยอะไรเลยเย็ดแม่แล้วมึงมาแบบว่าเอ้ยศูนย์ช่วยเหลือพ่อไอ้เหี้ยเขาเดือดร้อนตอนนั้นไอ้เหี้ยมึงช่วยเหลือเขาตอนนั้นได้ไหม แล้วกูถามหน่อยเย็ดแม่มึงจะปิดทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์สองทุ่มฮะ ไอ้สัตว์ต้องรอให้มีคนตายรอมีอุบัติเหตุจริงๆก่อนนะมึงถึงค่อยเปิดอ่ะ ไอ้เหี้ยเอาใจเขามาใจใส่ใจเราบ้างไอ้เหี้ย แล้วถ้าลูกค้ามันมีประวัติอย่างเงี้ยลูกค้ามีประวัติอย่างเงี้ยพวกกูร้องเรียนยังไงได้วะกูถามหน่อยดิ ศูนย์ช่วยเหลือเหรอ ไอ้สัตว์เติมเครดิตพ่องตายยังชั่วโมงเลย ระบบมันคุยอะไรไอ้เหี้ย นี่ประเทศไทยนะไอ้เหี้ยมันค่อนข้างที่จะเจริญแล้วมึงคิดว่าพวกกูอยู่อูกันหน้าไอ้สัตว์ แม่เย็ดเกินไปไอ้เหี้ยแล้วไอ้หน้าหีไอ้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 ลูกค้าตัวเหี้ยนะไอ้สัตว์กูจะบอกมึงให้นะเดี๋ยวกูจะประจานมึงไอ้สัตว์ไอ้สัตว์มึง ถ้าใครเห็นชื่อมึงเมื่อไหร่นะเย็ดแม่กดยกเลิกแม่งเลยไอ้สัตว์ให้แม่งเดินออกมาให้เป็นโควิดตายไปเลยหน้าหี สัตว์เจ้าไปเสียบถีบหน้าแม่งนะบอกใจเย็นใจเย็นพ่องอ่ะใจเย็นพ่องอ่ะมึงกูสนิทกันไหนสัตว์เคยไปดูหนังด้วยกันเหรอเย็ดแม่ฮะเคยเล่นเอาวีข้างๆกันเหรอไอสัตว์กูไม่ได้เพื่อนมึงนะไอ้เหี้ย ลูกค้าคือพระเจ้าใช่ถูก แต่ไม่ใช่เสมอไปหน้าหีเข้าใจอ่ะเข้าใจอ่ะลูกค้าคือพระเจ้าแดกข้าวทำไมอ่ะ ไอ้เหี้ย โทษทีที่ของขึ้นไปหน่อยแต่แบบ ไอ้เหี้ยนี่เจอผมไอ้เหี้ยแล้วเจอคนอื่นที่แบบว่า เขาไม่ได้แบบเขาไม่ได้แบบมาพูดอย่างผมเงี้ย แม่งทำไงตาสีตาสาที่อินไดนาอย่างเงี้ยน้องน้องดำ พี่แดงอย่างเงี้ยมึงทำยังไงวะเย็ดแม่ ต้องเลยเคนรอเคนอย่างเงี้ยเหรอใช่เรื่องปะวะไอ้สัตว์ต้องเสียเวลาไปตัดตึกธนธนภูมิเหรอ ห้องตายเกิดมันอยู่พุทธมณฑลสายสี่มึงทำไงวะไอ้เหี้ยขับมาอย่างเงี้ยเหรอ เออมีค่าน้ำมันให้กูเปล่า เว ขอบคุณที่กบห้ามาดูแล้วกันนะครับ